มีบรรดาเพื่อนๆญาติธรรม สนใจ วันนี้ก็มีเวลานะครับก็เลยถือโอกาสนำ มาถ่ายให้ เพื่อนๆญาติธรรมได้ชมเกี่ยวกับพังพระการ ซึ่งเป็น พระ นอกตำราหรือเราจะเรียกว่าเป็นพระก่อนตำราก็ว่าได้นะครับซึ่งไม่มี ในตำราที่เขียนเอาไว้ว่าพังพระการ อยู่ในยุคของสมเด็จโต จึงทำให้ เป็นกลายเป็นพระนอกตำราไปนะครับ ซึ่งถ้าเรา มาดูในช่วงสมัยของสมเด็จโตท่านสร้างนะครับก็จะเห็นได้ว่าพังพระการจะมีอยู่สองลักษณะด้วยกันนะครับ ลักษณะหนึ่งก็เป็น งู หรือว่าพญานาคก็แล้วกันใครจะเรียกงูหรือใครจะเรียกพญานาค ก็ตามใจนะครับก็จะอยู่ ข้างๆองค์ของ พังพระการ ส่วน พิมพ์นี้นะครับเป็น พิมพ์ของพังพระการ ที่มีพญานาค เจ็ดเศียรแผ่พังพาน ครอบ หรือแผ่พังคะพานไว้บนหัวนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนที่อยากจะนำมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน ว่าพระที่อยู่นอกตำราซึ่งบางครั้งเราอาจจะไม่เคยเห็นเราอาจจะไม่เคยทราบนะครับแต่ ก็มีให้เราได้ชมกัน ซึ่ง คำถามโดยส่วนใหญ่ ที่ คนที่ ถามมา แบบไม่ประเทืองปัญญาก็มีนะครับว่า เกิดไม่ทัน แล้วก็มา บอกว่า มีในยุคของสมเด็จโต จริงๆและไม่น่าแปลกนะครับคนประเภทอย่างนี้ก็มีอยู่เป็นจำนวนมากพอสมควรประมาณ ร้อยละ10ของคนทั่วๆไป ที่มีความคิดในลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่ การที่เรา จะถามคำถาม อะไรนะครับเราก็ต้อง รู้ว่าคำถามเราควรจะถามแบบไหนนะครับ แต่ถ้าเรา จะถามคำถามในลักษณะแบบนี้ โดยส่วนใหญ่ผมก็ จะขออนุญาตว่า เลิกเล่นพระได้แล้วครับ คือไม่จำเป็นจะต้องเก็บสะสมพระหรอกครับถ้าคนที่มีความคิดอย่างนี้ เพราะฉะนั้นจึง นำมาให้เพื่อนๆได้ชมกันสำหรับพังพระกาฬ ที่อยู่ในยุคของสมเด็จโตท่านนะครับด้านหลังก็จะเป็น ราหูนะครับก็มี เจดีย์ มีวิหารแล้วก็มีราหู อยู่ข้างล่างนะครับ นี่ก็เป็นส่วนที่อยากจะให้ เราได้ชมกันแล้วในด้านบนก็เห็นไหมครับก็จะมี เป็นตัว ยันนะครับรอบ ก็จึงอยากจะให้บรรดาญาติธรรมทั้งหลายที่เข้ามารับชมกันเนี่ยให้ เข้าใจว่า ของบางอย่างที่ไม่มี ก็อย่าไปคิดว่าจะไม่มีนะครับที่เราไม่เคยเห็นก็อย่าไปคิดว่าจะไม่มี ซึ่ง ผมเองเนี่ย ถ้าผมไม่มีความมั่นใจ ถ้าผมไม่สามารถจับกระแสของพุทธคุณได้ผมไม่สามารถที่จะมา พูดมาบอกกับบรรดาญาติธรรมที่เข้ามา ติดตามรับชมผมนะครับซึ่งผมเองผมก็คงไม่กล้าที่จะมาพูดในลักษณะแบบนั้น แต่ผมเองเนี่ย ก่อนที่ผมจะนำมาให้เพื่อนๆได้ชม ผมต้องนำมาจับกระแสของพุทธคุณ เทียบกับพระสมเด็จโดยตรงนะครับ พุทธคุณของ องค์ พังพระกาฬ องค์นี้นะครับมีพุทธคุณดุจเดียวกับพระสมเด็จ จึงไม่แปลกใจว่า สมเด็จโตท่านเป็นคนสร้างนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ถือโอกาสนำมาฝากเพื่อนๆที่เป็นญาติธรรม ไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ